สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kristina Go on นะคะสำหรับคลิปนี้พามาดูบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ วิวสวยๆ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นั้นคือเป็นวัวนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือเป็นวัวนะคะ ทางเข้าวัดนะคะ มีวัว2ตัวเนาะเป็นรูปปั้นวัว ชื่อวัดป่าทุ่งวัวนะคะ วัดป่าทุ่งวัวเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดินชมบรรยากาศ สดชื่นกันค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะนี่ค่ะ วัดป่าทุ่งวัว ก็เลยเป็นที่มาของรูปปั้นวัวนะคะ ทางเข้าวัดเนาะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เหมือนจริงไหมคะ เท่าของจริงเลยเนาะ เท่าวัวตัวจริงเลยเนาะ นี่ค่ะ ทางเข้าวัดเนาะ เป็นรูปปั้นวัว ตัวใหญ่นะคะ ตัวสีแดง อยากให้เพื่อนๆได้ชมคลิปกันค่ะ จะได้ไม่เครียดกันเนาะคะ จะได้ไม่เครียดกันค่ะ ช่วงนี้เครียดกันเนาะ ไม่ต้องเครียดกันนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังเนาะ บรรยากาศยามเย็นสวยค่ะ วิวสวยค่ะ มีป่า มีภูเขา มีต้นไม้นะคะ วิวสวยๆเนาะ เสียงนกร้อง ธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์เนาะ อยากให้เพื่อนๆดูวิวสวยๆกัน ธรรมชาติค่ะ ได้ยินเสียงนกกันไหมคะ บรรยากาศประเทศไทยของเราเนาะ เป็นไงกันบ้างคะ สวยไหมคะ แสงทองของพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ให้ดูวัวรูปปั้นวัว ตัวใหญ่ๆกันชัดๆเลยค่ะ ซีเมนต์กับหิน สวยไหมคะเพื่อนๆ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆของเรานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ มียูเราถึงมีคุณนะคะ สวัสดีค่ะ